ครับวันนี้มาหากินสุกี้ตี๋น้อยนะครับอยู่จอหอครับ เมืองโคราชมันเองครับ คิวยาวมากครับ มา ต่อคิวได้ครับที่200 204นะครับ ภาษาผมพูดภาษาโคราชครับ204เมื่อกี้มีเพิ่งคนเรียก150ประมาณ150ครับ นี่ก็คอยคิวครับ เพิ่งเปิดได้ไม่ถึงเดือนนะวันนี้วันที่3 ธันวาคม 66ครับโอเคครับ ไปคิดรอคิวกันไปคอยคิวกันต่อครับ <laughs> ในเวลาประมาณ6 โมง ประมาณ6 โมง เจ้าหอครับ มากครับเดี๋ยวไปดูครับไปคอยกันครับสวัสดีครับ ตอนนี้คนก็กินแล้วก็ คนคิวครับโอ้อย่างเยอะนะครับ ครับตอนนี้มาคอยแต่6 โมงเย็นครับ 18 นาฬิกาตอนนี้ 20 นาฬิกา 30 นาทีครับ2 ชั่วโมงครึ่ง แต่ยังไม่ได้เข้าครับผมได้คิว205ตอนนี้201 202นะครับรออีก2-3 คิว4 คิวครับ นี่ก็อยู่เจ้าหอนะครับคนมาคอยครับ อยากจะมาชิม <laughs> มันอะไรร้อยหัวละ100 219 บาท219 บาท220 บาทโอเคครับ เพิ่น อยากจะมาชิมว่าน้ำอะไรหมาล่ามาเลอร์มันอร่อยจริงหรือเปล่า <laughs> ตากล้องชอบมากครับเดี๋ยวเราไปดูครับมันบุฟเฟ่ต์เนาะ2 ชั่วโมงนะครับ2 ชั่วโมงโอเคครับแต่ตอนนี้ก็ดึกแล้วคนน่าจะเบาบางยังครับนู่นครับเต็มเลย <laughs> คิวยาวเป็นโซน A โซน B โซน C ผมได้โซน A ครับ หิวมากหิวมากเดี๋ยวลองดูครับไปเลยครับ โอเคครับมาแล้วครับ นานมากครับ ตามไปเลยครับ เป็นหุ่นยนต์นะครับหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ครับหุ่นยนต์โอเคหุ่นยนต์ครับอันนี้น้ำดำเขาเรียกน้ำอะไรนะน้ำดำกับชาบูอะไรนะ มาล่าอันไหนมาล่า อันนี้มาล่านี่ชาบู อ๋อน้ำมาล่าแยกนะครับอันนี้ต้องใส่นี้อันนี้น้ำดำ อ๋อมีหุ่นยนต์ด้วยครับ โอ้หุ่นยนต์ครับ โอ้เพลิดเพลินกับหุ่นยนต์ครับหุ่นยนต์ ครับตอนนี้ก็ได้2ที่ครับสแกนสั่งอาหารครับเห็นข้างในครับ ลองดูครับ นี่วิธีการสแกนแล้วก็สั่งอาหารครับแล้วก็พิมพ์ลงไปมีผักอะไรบ้าง ของหวานเครื่องดื่มโอเคเยอะแยะเลยครับ แล้วก็มี เนี่ยพวกเนื้อสไลด์เนื้อที่ปลาทานนะครับ เยอะแยะเลยครับ เมนูของหวานอ๋อในราคาต่างหาก โอเคไอติมนะครับ เวลากิน2 ชั่วโมงครับ สองทุ่ม 41เลิก 4 ทุ่ม 41 นาทีครับ ตอนนี้ก็บินก็ประมาณนี้นะ หาน้ำกินครับ แต่วันนี้เหมือนออเดิร์ฟนะครับ ครับตอนนี้เข้ามาก็จะมีน้ำซุปอยู่2อย่างนะครับแล้วก็มีของออเดิร์ฟนะครับพวกชีสบอลพวกอะไรเนี่ย ระวังใหม่ๆ มีออเดิร์ฟนอกนั้นก็จะเอาอาหาร มาให้ตามโต๊ะแบบนี้ แล้วก็มีรถหุ่นยนต์นะมา ครับ รออาหารหนักมา ครับ ครับครับ มาแล้วครับมาแล้วครับเท่มากเท่มาก ตัวเราเหรอพอดี
อันแรกค่ะ คุณพี่รับไหมคะเดี๋ยวไม่รับไม่เป็นไร
อันนี้ใช่ไหม
รับค่ะค่ะรับ
อันนี้ละลายเนาะ
ค่ะ
โอเค
คุณพี่รับแล้วกดพิสูจน์ได้เลยนะคะอยากลองกดไหมค่ะกดได้เลยค่ะค่ะ
คุณอะไรนะ ลอง โอเคขอบคุณมาก thank you thank you machine thank you machine thank you machine สวัสดีครับ ครับ thank you machine ครับ โอเคครับ อันนี้ก็เอาของทุกอย่างมาลง ในหม้อนะครับ อันนี้อะไร น้ำดำอันนี้ซุปน้ำดำอันนี้ อะไรนะ <coughs> มาล่า ผมไม่เคยกินครับเพิ่งมาชิมของตากล้องครับ มันสายฝรั่งมันแหกคอมัน ไม่ค่อยถูกจริตกันผมชอบนี่ครับ ก็อร่อยดีครับ ก็มาสั่งละกันคือมาสั่งนี่ทางผ่านแอปนะครับโทรศัพท์นะครับ ก็ อันนี้ก็สองคนก็ค่าน้ำค่าอะไรรวมๆแล้วประมาณ น้ำซุปน้ำอะไรก็รวมแล้วก็600 บาทสองคน ประมาณนี้ครับ600 บาทนิดๆก็เชิญชวนครับ อะไรนี่อะไรสุกี้ตี๋น้อยในโคราชก็มีอยู่2 สาขา สาขาแรกอยู่ที่เทอร์มินอล 21 สาขา2อยู่ที่จอหอ คนมาก คนน้อยมาก <laughs> คอยแต่6 โมง สองทุ่ม 45 นาทีได้กินเกือบ3 ชั่วโมง อ่ะโอเค ตอนนี้ก็ได้กินสมใจอยากแล้วครับ นะครับก็มาลองทดสอบดูโอเคครับสวัสดีครับ อันนี้มีทั้งหุ่นยนต์นะครับหุ่นยนต์ก็มาส่งของนะครับ แล้วก็คนเอามาลง ขอบคุณนะครับ น่ารักมาก